การร้องไห้คือการปล่อยให้ความรู้สึกออกมาจากใจ มันไม่ใช่แค่การแสดงถึงความอ่อนแอ แต่กลายเป็นสิ่งที่ทำให้เราเข้มแข็งขึ้น เมื่อเราร้องไห้ เรากำลังแสดงออกถึงความเจ็บปวดและความไม่สบายใจ ใครว่าเราเข้มแข็งไม่ได้ถ้าร้องไห้ การเผชิญหน้ากับความจริงมักไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ว่าความจริงนั้นจะเป็นเรื่องเล็กหรือใหญ่ เราต้องเรียนรู้ที่จะเปิดใจและยอมรับมัน การร้องไห้ในวันนั้นคือการปลดปล่อยความหนักอึ้งในจิตใจ เป็นการอนุญาตให้ตัวเองรู้สึก และยอมรับว่ามนุษย์ทุกคนมีจุดอ่อน เมื่อเราเศร้า เราจะเห็นโลกในมุมมองใหม่ เราจะเข้าใจว่าความเจ็บปวดทำให้เรามีความเห็นอกเห็นใจมากขึ้น รู้ว่าไม่ใช่เราแค่คนเดียวที่ต้องเผชิญกับอุปสรรคในชีวิต การได้ปล่อยน้ำตาคือการปลดปล่อยจิตใจให้มีที่ว่างสำหรับสิ่งดีๆเข้ามา เหมือนกับการล้างห้องใจให้สะอาด น้ำตาคือการทำความสะอาดอารมณ์ที่อัดอั้น หลังจากนั้นเราจะกลับมาเข้มแข็ง พร้อมเผชิญหน้ากับโลกภายนอกใหม่อีกครั้ง เพราะความแข็งแกร่งไม่ได้อยู่ที่การไม่ร้องไห้ แต่คือการเลือกที่จะยืนขึ้นอีกครั้ง หลังจากที่เราได้ปล่อยมันไป แล้วคุณล่ะ เคยรู้สึกว่าร้องไห้แล้วมันทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นไหม มาเล่าให้ฟังในคอมเมนต์นะ